ทางเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูง และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มาณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่งณจิตกาธานที่อยู่เบื้องหน้าของท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านอยู่ในขณะนี้ คือสรีระเรือนร่างอันปราศจากดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดง ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม โดยปกติแล้วนายธวัชพลแดง ท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีที่งดงาม มีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตเมตตาเป็นกุศล ทั้งยังมีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด ดังนั้นนายธวัชพลแดงจึงเป็นที่รักของภรรยาผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องพ้องเพื่อนลูกๆหลานๆตลอดจนญาติทุกๆคน อีกไม่นานเราเรือนร่างอันปราศจากดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดง ก็จะมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านและผงธุลีไปในที่สุดด้วยการประกอบพิธีฌาปนกิจศพตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามต่อไป กระผมนายเสน่ห์สมสุขสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานฌาปนกิจศพของนายธวัชพลแดงในวันนี้ เพื่อเป็นเกียรติและอนุสรณ์แด่คุณงามความดีกระผมขอนำเอาอัตชีวประวัติของนายธวัชพลแดงมานำเรียนให้ท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้รับทราบผลสังเกตดังต่อไปนี้ ชาติกำเนิด นายธวัชพลแดงเกิดเมื่อวันที่ห้าเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่บ้านธวัชอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรชายคนที่สามของคุณตาชัยพลแดง และคุณยายผลพันแดงมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหกคนดังนี้ หนึ่งนางปานีข้าวหอมถึงแก่กรรมแล้ว สองนายณรงค์พลแดงยังมีชีวิตอยู่ สามนายธวัชพลแดงผู้วายชน สี่นางสาวพัฒนาพรพลแดง ห้านายพงษ์พนพพลแดง และหกนางสาวเข็มพีราพลแดง การศึกษาระดับการศึกษาชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนมิชชั่นอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ชีวิตการสมรส นายธวัชพลแดงได้สมรสกับนางสาวประภัยนิติยานันท์ซึ่งไม่มีบุตรร่วมกัน ประวัติการทำงาน หลังจากที่จบการศึกษาแล้วไปเป็นพนักงานเดินตัวหนังโรงหนัง ภาพยนตร์เฉลิมศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาย้ายเป็นพนักงานวาดภาพและเขียนป้ายโฆษณาที่โรงภาพยนตร์อุบลราชธานี และต่อมาได้รับการบรรจุเข้าเป็นพนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี จนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้ สี่สิบหก วาระสุดท้าย โดยปกติแล้วนายธวัชพลแดงท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่ค่อยมีโรคภัยมาเบียดเบียน ก็เนื่องจากรู้จักดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และด้วยวัยที่สูงขึ้นสุขภาพที่เคยแข็งแรงกลับถดถอยไปตามวัยของสังขาร เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธวัชพลแดง มีบริเวณแขนและขาเกิดการกระตุกอย่างรุนแรง ภรรยาและญาติญาติได้นำเข้าทำการตรวจรักษายังโรงพยาบาลบึงสำราบ แพทย์พยาบาลให้การรักษาเป็นอย่างดีแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แพทย์จึงได้ทำการส่งตัวเข้าทำการรักษาต่อยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งคณะแพทย์ได้ตรวจรักษาอาการเป็นอย่างดีและตรวจพบว่าเส้นเลือดฝอยแตก แพทย์จึงได้รักษาจนอาการดีขึ้นตามลำดับแพทย์จึงได้อนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านและพบแพทย์มาเป็นระยะ กระทั่งวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธวัชพลแดงกลับมีอาการ ความดันโลหิตต่ำเนื่องจากโรคเดิมกำเริบภรรยาญาติพี่น้องได้นำเข้าทำการตรวจรักษาโรงพยาบาลวารินชำราบอีกครั้ง ท่ามกลางการดูแลจากคณะแพทย์พยาบาล ภรรยาลูกๆหลานๆญาติพี่น้องที่มาเฝ้าปฏิบัติด้วยความห่วงใย แต่ในที่สุดนายธวัชพลแดงก็ไม่อาจฝืนสัจธรรมและความเที่ยงแท้ของสังขารได้อีกต่อไป พร้อมกับการหลับตาของนายธวัชพลแดงที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกด้วยอาการสงบเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี จากการจากไปของนายธวัชพลแดงในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจมายังบรรชาผู้บรรภรรยาผู้บังคับบัญชาญาติพี่น้องพ้องเพื่อน ลูกๆและหลานตลอดจนญาติมิตรทุกคนไปอย่างไม่มีวันกลับ กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมดีที่นายธวัชพลแดงที่ได้สร้างสมมาเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ขออำนาจแห่งคุณงามความดีจงเป็นพลวัตปัจจัยเป็นแสงสว่างแห่งธรรมนำทาง หนุนส่งให้ดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดงจงประสบแต่ความสุขความเจริญในทิพยมานสวรรค์ ขอจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ครับและในโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ร่วมนั่งสงบนิ่งเพื่อน้อมจิตส่งดวงวิญญาณของนายธวัชพลแดงให้เข้าถึงและไปสู่สุคติในสัมปรายภพต่อไป ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งในวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานฌาปนกิจศพของนายธวัชพลแดงในวันนี้และในโอกาสนี้ก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านทิติประสานสอนประธานในพิธีได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีประชุมเพลิงตามลำดับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนบล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าวาดวัดบดินทรารามพิจารณาชักผ้าไตรบางสกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีวางดอกไม้จันทร์ ในโอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปได้วางดอกไม้จันทร์ขอกราบอาราธนาที่ความเคารพอย่างสูงครับ
ให้เพิ่นลงทางนี้เบิดไป
หลังจากที่พระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมส่งสการให้กับนายธวัชพลแดง รับดอกไม้จันทร์วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วให้ลงบันไดทางด้านทิศใต้นะครับรับของที่ระลึกจากลูกๆหลานนะครับ ออกทางซ้ายเลยนะครับ ครับในวันนี้กับผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านทิติประสานสอน รองเลขาธิการสภาการศึกษาที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานฌาปนกิจศพของนายธวัชพลแดงในวันนี้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งและต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลามีค่าของท่านได้มาร่วมสุนทการให้กับนายธวัชพลแดงวันนี้เป็นณโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่ง